สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของการ ลงคะแนน ลงคะแนนแบบรวดเร็วก่อนนะครับก็ ปกติแล้วก็จะมีการ ลงคะแนน ให้ระบบมันลงคะแนนแบบรวดเร็วไปก่อน นะครับแล้วค่อย อไปแก้เป็นรายคน นะครับแบบนี้จะทำให้คุณครูทำงานได้เร็วขึ้น นะครับมาดูกันเลยนะครับผมมาที่ บริเวณของการทำคะแนนนะครับ กดปุ่ม next นะครับอันนี้เมื่อสักครู่ผมลองทำที่ม มหนึ่งทับหนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาทำที่มหนึ่งทับสองนะครับก็เลือกห้องเสร็จแล้วกดปุ่ม next นะครับ เมื่อกดปุ่ม next ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ คะแนนห้า ห้า ห้า ห้าตรงนี้นะครับ คะแนนห้า ห้า ห้าตรงนี้ มันเกิดขึ้นจากการที่เราไปทำ เราไปทำ ตั้งค่าคะแนนตรงการจัดทำโครงสร้างคะแนนนะครับตรงนี้เราได้ไปทำไว้แล้ว นะครับ ตอนนี้เด็กยังไม่มีคะแนนเลย นะครับเด็กยังไม่มีคะแนนเลย เราจะเริ่มลงคะแนนให้เด็กแบบรวดเร็วนะครับไม่ต้องไปนั่งกรอกเองให้มันเสียเวลานะครับ เราก็ใส่ไปเบื้องต้นตรงนี้คุณครูต้องไปดูใน เอกสารของคุณครูก่อนนะครับว่า คะแนนที่คุณครู คะแนนที่เด็กมีนะครับในแต่ละช่องเนี่ยสมมติช่องที่หนึ่งของผมเนี่ย จำนวน คะแนน ตัวเลขคะแนนอันไหนเยอะที่สุด ให้คุณครูไป ไปดูนะครับสมมุติว่าช่องที่หนึ่งของผมเนี่ยเด็กน้อยได้คะแนนสามคะแนนเยอะที่สุด มีแต่คนได้สามเลยมีคนได้สี่แค่ไม่กี่คนหรือห้าแค่ไม่กี่คน เราก็ค่อยไปแก้ทีหลังนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็ เราไปคลิกตรงเลขหนึ่งแบบนี้เลยได้ไหมยังไม่ได้นะครับ คลิกตรงนี้แบบนี้เลย ยังไม่ได้นะครับเราต้องไปตั้งค่าคะแนนก่อนนะครับ อ่าตรงนี้ผมเคยตั้งค่าคะแนนมาแล้วว่าเป็นสาม นะครับก็เดี๋ยวไปปรับนิดนึงนะครับก็กดตรงตั้งค่านะครับต้องกดตรงตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ กดเสร็จแล้วนะครับตรงคะแนนอัตโนมัตินะครับตรงคะแนนอัตโนมัติเราเปลี่ยนได้เลยครับ เราเปลี่ยนได้เลยซึ่งตอนแรกมันจะเป็นลบสองนะครับก็คือลบสองก็คือปิดนะครับถ้าเรามาคลิกปุ๊บนี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้โปรดตั้งค่าการใช้งานก่อนกำหนดน้ำหนักคะแนนอัตโนมัติแล้วดำเนินการอีกครั้งโอเคอ่ะก็ไปที่เดิมครับไปที่ตั้งค่าคะแนนแล้ว ตรงคะแนนอัตโนมัติเนี่ยครับ อ่าสมมุติว่าช่องที่หนึ่ง นะครับช่องที่หนึ่ง เด็ก โดยส่วนใหญ่แล้วของผมได้สามคะแนนผมใส่เลขสามครับ อ่า เมื่อใส่เลขสามเสร็จแล้วกากบาทเล็กๆตรงนี้ออกไป นะครับ เมื่อกากบาทเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงเลขหนึ่งครับ นี่มาคลิกตรงเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ช่องที่หนึ่งเด็กส่วนใหญ่แล้วได้สามคะแนนคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะขึ้นมา Are you sure ต้องการป้อนคะแนนช่องที่หนึ่งทุกคนให้ได้สามคะแนนใช่หรือไม่ Yes ต้องการ นี่ครับ มันมาทั้งหมดเลยครับเราไม่ต้องไปนั่งไล่กรอกทีละตัวครับ และถ้าเป็น คะแนนช่องที่สองถ้ามันเป็นสี่ อ่าสี่ได้เยอะนะครับ คะแนนสี่คะแนนหลายคนได้สี่คะแนนก็ไปตั้งค่านะครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นสี่คะแนน กากบาท อ่าแล้วก็กดตรงเลขสองครับปึ๊บนี่ครับกดตรงเลขสองตรงนี้นะครับเห็นเมาส์ผมไหมครับ อ่าแล้ว มันก็จะถามว่า are you sure อีกต้องการป้อนคะแนนช่องที่สองทุกคนเป็นสี่คะแนนใช่หรือไม่ตอบใช่นะครับ อ่าช่องสาม สี่ ห้าก็ดำเนินการไปได้เลยนะครับคะแนนหลังกลางภาคก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ midterm ล่ะอ่ากลางภาค midterm สมมุติว่า อ่าส่วนใหญ่แล้วเด็กผมสอบได้สิบคะแนนผมก็ไปตั้งค่าตรงนี้ครับ ตั้งค่า แล้วก็ใส่ สิบ เมื่อใส่สิบเสร็จแล้วกากบาทออก ไปกดตรง midterm ปั้ง นะครับมันก็จะถามเหมือนเดิมครับ Are you sure ต้องการป้อนคะแนนสอบกลางภาคทุกคนให้เป็นสิบ อ่าตอบ yes ต้องการ นี่ครับมันก็จะมาเลยครับ ส่วน คนอื่นๆที่อาจจะสอบได้คะแนนเยอะกว่าสิบเราก็ค่อยไปคลิกนะครับก็คลิกตรงตัวเลขยี่สิบตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็ค่อยไปไล่แก้นะครับคนนี้อาจจะได้สิบห้าอย่างเงี้ยอ่าคนนี้อาจจะได้สิบแปดอย่างเงี้ยอ่านะครับก็ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วก็กดที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง ครับ อ่า เสร็จแล้ว ช่องอื่นๆก็เหมือนกันนะครับช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงก่อนกลางภาคหลังกลางภาคก็ลักษณะเดียวกันส่วน final final ของผมมันสามสิบคะแนนเนาะก็ บางคนอาจจะสอบได้สิบห้านะอ่าเราไปตั้งเหมือนเดิมนะครับก็ใส่ไปเอ่อสิบห้า สิบห้า กากบาทเสร็จแล้วก็กด Final นี่ต้องกดตรงตรงตัวหนังสือ Final นะครับอย่าไปกดตรงปุ่มนะ แล้วก็ตอบ yes พึบเห็นไหมครับมันเด้งขึ้นมาเลยครับ เอาละครับแค่นี้ครับเราก็กด Save Change มันก็จะทำการบันทึกให้นะครับอ่าบันทึกให้เห็นไหมครับ แล้วมันจะ reload หน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็กลับเข้าไปดูอีกโดยกดปุ่ม next นะครับ อ่านี่ครับกดปุ่ม next แล้วมันก็ขึ้นมาเห็นไหมครับ มันกดปุ่ม next ปุ๊บมันจะรวมคะแนนให้ ทีนี้ อา อาจจะมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งคลิปก่อนๆนั้นผมได้สอนไปก็ยังไม่หมดนะครับ ก็คือเรื่องของการ ทำคะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ คะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงนี้นะครับ ถ้าของใครมันไม่ขึ้นเนี่ยเลขสามเลขสามเลขสามพวกเนี้ย ถ้ามันไม่ขึ้น นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้น ให้คุณครูไปที่ตั้งค่าไปตรวจสอบนะครับ ผมจำได้ว่าผม ลืมบอกแน่นอนนะครับผมลืมลืมพาคุณครูทำแน่นอนนะครับตรงนี้เลือกตั้งค่าคะแนนเสร็จแล้วไปที่จัดทำโครงสร้างคะแนน นะครับเมื่อจัดทำโครงสร้างคะแนนเสร็จแล้วสกอร์ลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้ต้องทำเครื่องหมายถูกให้หมดนะครับ นะครับถ้าทำเครื่องหมายถูกหมดปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เดี๋ยวผมจะลองเอาออกให้ดูนะครับ อ่าผมจะทดสอบเอาออกให้ดู อ่าเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับเห็นไหมครับอ่านคิดวิเคราะห์เขียนมันหายไป นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะกรอกคะแนนไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็กลับไปที่โครงสร้างคะแนน แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกให้ครบทุกอันนะครับ แล้วกด Save Close นะครับเห็นไหมครับมันขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วจะลงคะแนนยังไงเอาละครับลงคะแนนก็ไม่ยากนะครับคุณครูครับ คุณครูก็ไปกดที่เลขเหมือนเดิมครับกดที่เลขข้างบนนะครับอ่าคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดนะครับอย่างนี้ครับกด ตั้งค่าคะแนนสิบห้า อ่าคะแนน อ่าแต่ช่องนี้คะแนนเต็มสามโอ้ลืมแก้นะครับ <laughs> จะกดไปเลยไม่ได้นะครับคะแนนเต็มสามมันเกินนะครับ เกินเพราะฉะนั้นไปตั้งค่าคะแนนตรงนี้ใหม่ เปลี่ยนตรงคะแนนอัตโนมัตินะครับ เปลี่ยนตรงคะแนนอัตโนมัติให้เป็น สามคะแนนนะครับแล้วก็กากบาท แล้วก็กดไปครับนั่งกดไปครับ นั่งกดไปครับ นี่เนี่ย นั่งกดไปเรื่อยๆอ่า กดไปเลย กดไปเลย กดไปเลยส่วนคนไหนที่ เราต้องการแก้ไข นะครับในบางข้อ นะครับคุณครูก็ไล่เปิดแล้วก็แก้ไปทีละ ทีละคน นะครับอ่ะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเซฟครับ นี่ครับ บันทึกไม่สำเร็จศูนย์คนอ๋อบันทึกสำเร็จยี่สิบเก้าคนเด็กมีทั้งหมดยี่สิบเก้าคนและบันทึกไม่สำเร็จศูนย์คนนะครับกดโอเค นะครับเรียบร้อยนะครับ เอาละ <coughs> แค่นี้ครับก็จะทำให้คุณครูทำงานได้เร็วขึ้นหลังจากนั้นก็ไปไล่แก้นะครับไล่แก้ข้อมูลนะครับว่า เด็กคนไหนได้คะแนน ผิดหรือแปลกไปจากคนอื่นก็ไปไล่คะแนนไล่แก้คะแนนให้เขานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ